สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ค่ะ เราจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ทำไมเขาเงียบจัง เงียบจุง หรือว่าแบบไม่เงียบหรอกแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงอะไรมากมายในช่วงนี้นะ อยากรู้นะ อยากรู้ ในใจเขาเนี่ยแหละ ว่าทำไมเขาเงียบจุง ทำไมเขาเงียบจังนะ มาดูกัน เด็กดาบ หนึ่งดาบ 10ไม้ Page of Swords Eight of Swords Ten of Wands Ace of Wands Four of Swords สี่ดาบ Judgment Judgment เป็นอย่างไรหรือ คล้ายๆกับว่า The Star The Star วางไว้เนี่ย The Magician King ดาบ King of Swords Wheel of Fortune มันเหมือนกับว่านะ เหมือนกับว่า <coughs> เขาเองเนี่ย หนึ่งนะเขาช่วงนี้เขามี ปัญหาเยอะ เขาก็เลยเงียบไป ทำไมเขาเงียบจัง ปัญหาเยอะ ปัญหานู่นนี่นั่น ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่อง ปัญหาหลายอย่างอะปัญหาหลายอย่างเลย ปัญหาเกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับ เนาะ เกี่ยวกับการ ถ้าเป็นการงานก็ปัญหาเกี่ยวกับ ในงานก็คือผู้คน อาจจะเป็นลูกค้าลูกขายมีปัญหากับลูกค้าลูกขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ มีปัญหาอยู่มีอุปสรรคเยอะงานยุ่งอยู่ นะคะ เดินทางบ่อย ทำงานหนักมาก แต่ ได้เงินไม่คุ้มค่าหรือมีปัญหากันเรื่องเงินอยู่อะไรเงี้ยมันไม่เห็นเงินไม่มีเงิน เข้าทำแต่งานเหนื่อยหนักก็เลยมีปัญหานะคะ ก็เลยเงียบเงียบไปไม่ค่อย action ในเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เงียบนะคะ เขาส่องคุณนะ เวลาเขาเหนื่อย เหนื่อยมา เขาเข้ามาส่องคุณนะคะอ๋อว้าวว้าวขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ไปเตะขากล้องเข้า <laughs> เวลาเขาเหนื่อยมาเขาส่องคุณนะคะ The Star แต่เอาให้เห็นแค่แป๊บเดียว เพราะว่า ติดเหลือง ติดใบเหลือง นะคะ ส่องคุณเสร็จแล้วเขาก็เป็นเอาคุณเป็นความสุข นะส่องคุณเอาเป็นคุณเอาเป็นความสุขแล้วแบบคล้าย ๆ กับว่าเขา ก็มีความทุกข์ระทม ตรมตรอมอยู่นะคะทุกข์ระทมตรมตรอมหลายอย่างนะไหนจะเรื่อง อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะงานก็ยุ่งงานไม่ยุ่งไม่พอนะคะงานไม่ยุ่งงานยุ่งไม่พอก็คือยังมีปัญหาในงานอีกมีปัญหากับผู้คนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะเยอะอย่างอยู่นะก็ยังเขาก็รอเวลาอยู่ว่าเขาจะเคลียร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว ถ้าเกิดเขาโล่งหรือเขาว่างหรือ เขา มีโอกาสนะคะแม่หมอมองว่าเขากำลังอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์อยาก action อยาก action กับคุณรอเวลาที่จะ action กับคุณอยู่นะคะก็ topic ของเราก็คือทำไมเขาเงียบจังเขายุ่งอยู่นะตัวเองนะรอเขาหน่อยนะรอหน่อยเขายุ่งอยู่นะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปเร่งเร้าเร่าร้อนเขานะจ๊ะรอรอรอนะคะถ้าดูช่องนี้จะให้รออย่างเดียว <laughs> รอรอไม่แนะนำอย่างอื่นแนะนำให้รอทีนี้มาดูฝั่งใจเขาที่มีต่อคุณนะคะฝั่งใจเขาที่มีต่อคุณนะคะ ในความเงียบของเขาแหละแต่เขาไม่ได้บอก คุณนะคะในใจเขามีอะไรบ้าง ไม่แข่งยิ่งแพ้ในใจเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็อยาก action กับคุณอยู่นะ เขาอยาก action อยู่ถ้าไม่แข่งอ่ะต้องแพ้แน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก้อนหินละเมอเหมือนกับเขาก็แบบ เฝ้ามองคุณส่องคุณในทางโลกโซเชียลอยู่แต่ว่านะมันก็เป็นร่มสีเทาเรื่อง แบบยังให้ความชัดเจนซึ่งกันและกันยังไม่ได้แต่เขาจะมีแผนว่าเขาจะ action เขาคิดอยู่ว่าเขาจะ action ยังไง เขาส่องคุณยังไงเขาก็รักคุณค่ะบุษบาเนี่ยเขารักคุณนะคะ มาอีกแล้วเนี่ยไม่แข่งยิ่งแพ้ไม่เธอผู้ไม่แพ้แล้วก็ไม่แข่งยิ่งแพ้เนี่ยคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดเขาไม่ action อะไรเนี่ย นะเขาจะอาจจะสูญเสียคุณไปได้ว้าวเขารักคุณทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจแล้วตอนนี้นะเขารักคุณอยู่นะเขาเงียบแต่ว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะมาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ นะเขาฝากบอกอะไรคุณมานะจ๊ะ เขาฝากบอกคุณว่า ก็คือเขาก็ยังรักอยู่นั่นแหละคุณแต่ว่าเขาอาจจะเหนื่อยหนักในปัญหาในงานในอะไรต่างๆหรือปัญหาอย่างอื่นก็ได้ในปัญหากับผู้คนอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะคะ ก็เลยยังเงียบกับคุณนะจ๊ะทีนี้มาดูเขาฝากมาบอกอะไรคะ I know I mess up everything. ฉันเงียบกับเธออ่ะมันก็เลยกลายเป็นพังไปเลยในความสัมพันธ์ของเรา The timing just wasn't right yet นะ ตอนนี้มันยังไม่เป็นเวลาที่ยังไม่เหมาะสมกัน ยังไม่เหมาะสมกับ take action ในเรื่องของความรักนะ ตอนนี้ I know I was a distraction from your pain นะ แต่ว่าฉันก็รู้นะว่าคุณรู้สึกเจ็บปวด ฉันไม่ action อะไร ฉันทำมันพังเองในความสัมพันธ์คุณกับฉัน แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมนะ <coughs> แต่แล้วฉันก็รู้ว่าคุณก็เจ็บปวด I want to tell you now you how I feel ก็ฉันก็อยากจะบอกความรู้สึกกับคุณนะ ฉันอยากบอกความรู้สึกกับคุณอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้บอก Replay our conversation over and over เนี่ยแม่หมอบอกว่าเขาส่องคุณอยู่ เขาแอบส่องคุณอยู่โดยไม่ให้คุณรู้เนี่ยเขา replay เขาส่องคุณแล้วส่องคุณเอก เอก <laughs> ส่องคุณแล้วส่องคุณอีกส่องคุณแล้วส่องคุณอีกอยู่นั่นเองนะคะ I look for you everywhere แล้วเขาก็มองหาคุณในทุกๆที่ คือเขามองเห็นใครที่คล้ายๆคุณเขาก็คิดว่าเป็นคุณอะไรแบบนี้เออ It's time for me to heal now แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่จะต้อง heal ตัวเองกันก่อนนะคะ I hope that you can forgive me one day ฉันหวังว่าคุณก็คงจะแบบอภัยให้เขาในการที่เขาเงียบใส่คุณนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในค่ำคืนนี้ในวันนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี